และคลิปนี้ผมจะบอก 3 ขั้นตอนการสร้างธุรกิจจากสิ่งที่คุณชอบครับ หลายหลายคนเนี่ยไปทำธุรกิจแต่ไม่ใช่ธุรกิจที่เขาชอบ ไม่ใช่ธุรกิจที่เขารู้สึกว่าทำแล้วมันสนุกด้วยทำเพราะว่าเขาบอกว่ามันดีทำเพราะว่ามันได้กำไร แต่ก็ทำไปทุกครั้งรู้สึก อึดอัดทุกครั้ง ดังนั้นการที่หาธุรกิจที่คุณชอบทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยโฟล์มากขึ้นทำให้คุณสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวันทั้งคืน มีความสนุก เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอธุรกิจหรือเจองานที่คุณชอบ เหมือนกับคุณไม่ได้ทำงานครับ และคลิปนี้ผมจะบอก 3 ขั้นตอนเพื่อหาธุรกิจที่คุณชอบ อย่างแรกครับ ให้คุณดูว่าตัวเองเนี่ย เคยทำอะไรแล้วมีคนชม ในเรื่องราวอะไรบ้าง มีคนชมว่าคุณเก่งในเรื่องอะไร มีคนชมว่าคุณมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องอะไร บางครั้งอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นงานอดิเรกแล้วพอทำไปให้เพื่อนให้ฝูงแล้วมีคนชม ตรงนี้แหละครับ เป็น ครูหรือว่าเป็น ไกด์ว่าสิ่งนี้เป็นเบาะแสว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณชอบแล้วเอามาต่อยอดได้นี่คือขั้นตอนที่ 1 เขาชมคุณเรื่องอะไรบ้าง ข้อที่ 2 ครับ ให้คิดว่า สิ่งที่เขาชมเนี่ย มันสามารถเอาไปต่อยอดทำเงินได้ไหม หลายๆคนบอกว่าชอบทำต้นไม้ต้นไม้ต่อยอดทำเงินได้นะครับ หลายๆคนชอบทำอาหารทำอาหารต่อยอดทำเงินได้ หลายๆคนชอบพูดการพูดต่อยอดทำเงินได้ หลายๆคนชอบเล่นดนตรีเล่นดนตรีต่อยอดทำเงินได้ หลายๆคนชอบ การโน้มน้าวคนนะฮะมีทักษะเก่งมากในเรื่องการโน้มน้าวคน การโน้มน้าวคนเนี่ยสามารถต่อยอดทำเงินได้ สามารถเป็นอาชีพสามารถเป็นธุรกิจได้ในขั้นตอนที่ 2 คือ สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นอาชีพเป็นธุรกิจได้ไหมครับ และข้อที่ 3 คือ คุณเก่งในระดับที่จะมีคนจ่ายเงินให้คุณ เพื่อทำสิ่งนั้นไหม คือหลายคนชอบไหมชอบข้อ 1 ชอบ ข้อ 2 อาชีพนี้มันทำเงินได้ไหมทำเงินได้ แต่คุณเก่งในระดับที่ ดีกว่าคนทั่วไปนิดนึง คือเหมือนกับทุกคนขนาดนี้คุณดีเขานิดนึง แต่ไม่ถึงดีถึงขั้นที่เขาจะยอมจ่ายเงินให้คุณได้ ถ้าแบบนี้ step ต่อไปคือคุณรู้แล้วว่าคุณชอบอะไร คุณรู้แล้วว่าสิ่งนั้นเนี่ยทำเงินได้ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในระดับที่มันเท่ากับคนทั่วไป step ต่อมาคุณต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม พัฒนาทักษะเพิ่มเติมให้คุณโดดเด่นซึ่งขั้นตอนนี้จะง่ายแล้วเพราะอะไรครับ เพราะว่า มันเป็นการทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบ เป็นการที่คุณใช้เวลาสิ่งที่คุณรักคุณชอบ คุณจะมี passion ในการที่คุณจะไปศึกษา เรื่องราวเหล่านั้นให้มันลึกมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมชอบเรื่องของการโน้มน้าวเจรจา ผมชอบศึกษาเรื่องของจิตวิทยาคน มีคนเคยพูดกับผมเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้มันเป็นจุดแข็งนั้นใน step ถัดมาก็คือเรื่องนี้มันทำเงินได้ไหมมันทำเงินได้ เพราะอะไรครับมันสามารถเอาไปปิดการขายได้ ตอนแรกผมก็จะปิดไม่เก่ง ผมก็ยังปิดถูกบ้างผิดบ้าง ผมก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนี่หรอไหมฮะผมก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม ให้ผมสามารถจะปิดการขายได้มากยิ่งขึ้น รู้อ๋อมีเทคนิคแบบนี้ที่ผมยังไม่เคยรู้ มีเทคนิคแบบนี้ที่มันสามารถทำได้วิธีการตอบข้อโต้แย้งอะไรอะไรอะไร ผมก็สามารถจะเอามาเป็นอาชีพได้ เอามาเป็น ธุรกิจได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะสร้างธุรกิจในสิ่งที่คุณชอบ ใช้ 3 หลักการนี้ในการค้นหาตัวเองดูครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ฮะคุณกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจและกดแบบติดดาวนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดในทุกโพสต์หรือคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ คุณ add Line มาเลยครับที่ @banksupakit ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ในตอนเช้า 7:30 นเจ้าหน้าที่ผมจะส่งไลน์ไปเตือนคุณทุกครั้งและคุณจะไม่พลาดสักคลิปครับ